สวัสดีครับ วันนี้เรามาแนะนำนะครับ หน่อพันธุ์มะพร้าว น้ำหอม ตูดจีบต้นเตี้ย แท้ 100% นะครับ เป็นพันธุ์บ้านแพ้วนะครับ เรา มีจำหน่ายและบริการ ส่งทั่วประเทศไทยและเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ 0920391924 นะครับ รับประกันคุณภาพโดย นายทวี สีสดนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมปลวกครับ และก็ผม ผู้บริหารงาน และดูแลการเพาะปลูกนะครับ นายกิตติศักดิ์ สีสด รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจอมปลวก ย้ำอีกครั้งนะครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ 0920391924 ครับผม